อ้อยคั้นน้ำมาคั้นหน้าฝน คุณคิดว่าหวานหรือไม่หวานครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอมรศักดิ์ก็ มีออเดอร์สั่งน้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ จากสวนอมรกาญจน์ที่บ้านจุมจังอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราก็มาคั้นน้ำ อ้อย สดๆกันเลยนะครับ เช้าตรู่เช้ามืดอย่างนี้นะครับ เพราะวันนี้มีออเดอร์สั่งมาให้เรานำน้ำอ้อยไปส่งที่โรงน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์ครับ แล้วเราก็ได้รับเชิญให้เอาไปออกบูธด้วยครับ เพื่อที่จะแสดงว่าเราสามารถที่จะปลูกอ้อยคั้นน้ำได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มีรสชาติที่หวานหอมอร่อยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะรับประทานน้ำอ้อยคั้นสดๆอย่างนี้ก็มาได้ที่ร้านอมรกาญจน์คาเฟ่ที่บ้านจริงจังนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็มี น้ำอ้อยนี่ครับ โอ้โห สดๆ กรองอย่างดีนะครับ อย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ นี่คือ อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์สุพรรณ50นะครับ สุพรรณ50เนี่ยเห็นนะครับ นี่ครับ สุพรรณ50ต้นเขาจะออกเขียวอ่อนเหลืองๆอย่างนี้ เวลาคั้นออกมาแล้วน้ำเขาก็จะใสๆเหลืองๆเขียวๆอ่อนอย่างนี้นะครับ แต่รับรองได้เลยก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วผมก็ยังมี อ้อยคั้นน้ำที่เป็นสายพันธุ์น้ำผึ้งนะครับ เป็นอ้อยสีดำนะครับ ออกม่วงๆนะครับ ก็มีรสชาติที่หวานอร่อย พร้อมกับมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย โดยเฉพาะคนที่กระหายน้ำมารับรองดื่มน้ำอ้อยคั้นสดๆอย่างนี้ จะกระชุ่มกระชวย แล้วก็หายเหนื่อยทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห รินเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าได้น้ำแข็งเย็นๆอย่างนี้นะครับ รับรอง หวานชื่นใจครับนะอันนี้ก็คือ น้ำอ้อย คั้นน้ำสดๆนะครับ จากสวนอมรกาญจน์ที่ปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับ เราสามารถที่จะปลูกอ้อยคั้นน้ำได้มีผลผลิตตลอดทั้งปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบน้ำอ้อยคั้นน้ำ ทานแบบสดๆ เราจะคั้นให้สดๆอย่างนี้เลยนะครับนะก็มาแวะได้ที่ร้านอมรกาญจน์คาเฟ่ที่บ้านจุนจังนะครับ นี่ครับนี่คั้นอย่างนี้เลยนะครับ ปืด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 อย่างนี้เลย นี่ครับ รับรองได้ครับว่าน้ำอ้อยเราเนี่ยหวานฉ่ำอร่อยชื่นใจ แล้ววันนี้เราก็จะนำเอาผลผลิตน้ำอ้อยคั้นน้ำตรงนี้ ไปออกบูธที่โรงน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์นะครับ แล้วติดตามผมไปที่โรงน้ำตาลเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับอยู่
น้ำอ้อยสวนอมรกาญ
พร้อมครับ
ตรงถึงมิตรกาฬสินธุ์แล้วนะคะ
KYT งานฮอตเวิร์กพร้อม
ไม่เป็นเบรกนะคะ
ไม่พร้อม แบบนี้เรียกว่าไม่ซ้อมย่อยดีมาก
เสียง ขอเสียงดังๆ
ตามระเบียบพัก
เป็นยังไงกันบ้างคะกาฬสินธุ์ของเรามีของอร่อยเยอะไหมคะคาดว่าทุกท่านน่าจะติดใจนะคะ ทั้งในส่วนของน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนมหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะจากกลุ่มมิตรกาฬสินธุ์และชุมชนรอบข้างของเรานะคะ ค่ะและหลังจากนี้นะคะลำดับถัดไปค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการผลิตภายในโรงงานของเรานะคะ ขออนุญาต เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะคะ เดี๋ยวในส่วนของรถนะคะ จะให้ทางพี่ๆรถตู้นะคะวนมารับทางพี่ๆอีกครั้งหนึ่งในบูธนิทรรศการของเราค่ะ
น้ำอ้อย
ค่ะในของพวก